มีสติกับหลงลืมสติเข้าใจยังไงไหม พอได้ไหมอย่างทำงานเนี่ย ทำแล้วใจไปไหน
ใจก็ยัง
เห็นใจไปอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นกลับมาใช่ไหม นั่นไหนตอนกลับมาเนี่ยสติมีแล้ว
ก็ค่ะ
แล้วก็สติเวลากลับมาแล้วมารู้อาการที่ทำไหมกวาด
รู้ค่ะ
นั่นแหละแค่นั้นแหละสติมีแค่นี้แหละนิดนึงนิดนึงไปไปมามาแบบนี้แหละ แต่ความเคยชินน่ะมันจะมีตลอด ความไม่รู้อ่ะก็ทำอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่รู้โยมนงนุชเข้าใจว่าการทำอย่างนี้มีสติหรือเปล่า
มัน มีบ้าง คือมันแล้วแต่กิจกรรมแล้วแต่วันด้วยค่ะ
ไม่ใช่ทำอยู่แล้วก็เข้าใจว่ามีสตินะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อันนี้นะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่กิจกรรมเดียวกันบางวันก็โห
เพราะ
รู้สติหลายครั้ง
อย่างนั้นก็ได้อยู่แล้วแต่เขารู้อ่ะรู้แบบไม่ตั้งใจอ่ะ
ค่ะ
ทำอยู่แล้วก็มารู้อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าเราตั้งใจอ่ะมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งมันจะมุ่งจะเพ่งไปหาสติอ่ะ แต่สติตัวเนี้ยมันเป็น ธรรมดาธรรมชาติไม่ได้ตั้งใจอะไรหรอกนะ
นู่น
ทำเพลินๆแล้วก็กลับมารู้แบบนั้นแหละ รู้ไปไปมาๆอย่างนั้นแหละ
ค่ะอาจารย์แล้วทำไมบางครั้งเนี่ยสมมติ อย่างโยมยกตัวอย่างจริงๆเลยนะคะอย่างมาทำตรงเนี้ยโยมก็ เมื่อวานนี้ โยมรู้สึกว่าโหมันไม่ฟุ้งคือฟุ้งน้อยมากแล้วมันก็ไปอยู่กับ ความคิดว่า สมมติซักอันนี้แล้วก็จะไปเช็ดนั้น แล้วก็ไปเช็ดรู้สึกว่ามัน ตรงนั้นมันไม่ฟุ้งมันมีอยู่แต่ความคิดนะคะแล้วมันก็ไม่ค่อยฟุ้ง
ก็ไม่เป็นไรหรอกเห็นใจมันไปก่อนนะมั้ง
ใช่ค่ะ
ใจมันสั่งไป
ใช่แล้วก็อย่างซักอยู่มันก็
ซักอยู่แต่ใจมันไป
อ่าใช่ หรือบางทีมันก็อยู่กับไอ้ที่เราซักแต่โยมแปลกใจว่าทำไมโยมไม่ค่อยฟุ้งเลยมันไปอยู่ความคิดแล้วก็ที่ทำ
ได้ ตรงนี้ก็ได้อยู่นะ และที่มันมีเพิ่มเติมคือทำอยู่แต่ใจเห็นใจไปอื่น
ค่ะ
นะ ตรงนี้ก็เป็นปกติของเขาอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยเห็นง่ายๆหรอก บางทีทำซักผ้าอยู่แต่ว่าใจมันนึกไปถึงจะตากราวไหนดีตากตรงไหนดี
ใช่ค่ะใช่อย่างบาง
ตรงไหนมีแดดเนี่ยมันใจมันไปก่อน
ค่ะ
แล้วบางทีก็มารู้อาการที่กำลังซักผ้ากำลังฝาดกำลังถูกำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วบาง
เนี่ย
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ย อันเนี้ยไม่เป็นไรตรงเนี้ยและที่ว่าไม่ค่อยไปไหนนี่คือตรงนี้มันมีสมาธิอยู่
เหรอคะอ๋อ
ความเพียรกับสติตรงเนี้ยเขามีอยู่
อ๋อ
มีแบบปกติธรรมดา
แต่เทียบกับเช้านี้เช้านี้โอ้โหทำไม มันฟุ้งเหลือกวาดไปฟุ้งไปกวาด
ไม่เป็นไรตรงนั้นแสดงว่ารู้บ่อยก็คือมีสติบ่อย นะฮะเขาไปไปมามา นะ แต่เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำให้มีสติแต่ว่าเขาก็รู้ว่าไปมาแล้วก็มีสติแล้วก็กำลังทำอะไรอยู่ตรงเนี้ยก็รู้อย่างนี้นะ
ค่ะแต่
สติตัวเนี้ยมีไปไปมามา
เสียงพระอาจารย์ก็จะคอยมาอะไรนะฝึกสติในการทำอะไรทุกอย่างมันก็จะคอยขึ้นมาขึ้นมา
แต่ไม่ใช่ให้ทำให้มีสติตลอดนะแล้วแต่เขาจะมีได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร นะฮะ แต่เวลามีสติเป็นอย่างไร หลงลืมเป็นอย่างไรก็รู้แล้ว กำลังทำอยู่มีไหมอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็ไปเที่ยวอื่นนั่นแหละนะฮะ
พระอาจารย์คะโยมสงสัย
เดี๋ยวเขาก็กลับมา
โยมสงสัยว่าในขณะที่เราคิดเนี่ยนะคะว่า
เนี่ยเขาอย่างนี้แหละ
อันนี้เสร็จแล้วก็จะนี้แล้วก็ ทำตามนั้นคือไม่ได้ฟุ้งนะคะแต่เป็นอยู่ในความคิดในความคิดนี้ไม่มีสติถูกไหมคะ
บางที มันเป็นความคิดหรือไม่ได้คิดก็ได้เป็นความรู้สึกอ่ะ
มันมีคำพูดค่ะ
ถ้ามีคำพูดเป็นคือความคิด แต่บางทีไม่มีคำพูดแต่ก็เป็นความรู้สึกที่ทำตรงนี้แหละแต่อยากจะไปทำตรงโน้นอีก
ค่ะ
ตรงนี้
คิวต่อไปหมายว่าคิวต่อไปอันนี้เสร็จแล้วอันนั้นจะต่ออะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้เห็นจิตเขาคิดไป
ค่ะ
แต่ไม่มีคำพูดก็ได้ตรงนี้
แต่ใน
หรือมีคำพูดก็ให้รู้ เนี่ยอย่างตอนเนี้ยเราคิดว่าจะไปไหนอ่ะบางทีอ่ะใจอ่ะมันไปก่อนแล้ว
ค่ะ
อย่างจะมาตรงเนี้ย ใจอ่ะมันคิดมาก่อน
มาก่อนแล้ว
แต่ไอ้ตัวที่มาตรงเนี้ยที่รู้ตรงเนี้ยมันไม่มีคำพูดอะไรหรอก นะฮะ
แต่ว่ามี <coughs> ถ้ามีคำพูดก็คือนึกคิดเป็นปัจจุบันรู้เรื่องใช่ไหมคะ
ก็ไปรู้เป็นเรื่องราวไงเรื่องราวที่คิดอ่ะ
มีสติ
มีก็ได้ไม่มีก็ได้
อ๋อมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ไอ้คิดนึกเนี่ยบางทีไม่มีก็ได้ แต่ส่วนมากจะไม่มีหรอก
ค่ะ
คิดนึกไม่มีแต่ความรู้สึกที่จะไปทำอยู่แล้วไปคิดไปตัวนั้นความรู้สึกตรงนั้นนะมีสติอยู่นะ
ความรู้สึกตรงนั้น
แต่ไม่มีคำพูดอะไร นะ
อ่า
อย่างเช่นทำอยู่อย่างเงี้ยแล้วใจก็เห็นคิดไปโน่นคิดไปนี่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็รู้ความรู้สึกที่คิดที่จะไปโน่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย ทำอยู่แล้วแต่ใจไปอื่น แล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยลักษณะมันฟุ้งก็ได้ คิดนึกปรุงแต่งก็ได้นะเป็นความรู้สึกที่รู้ก็ได้ นะแต่ถ้าเป็นสติอ่ะเขาจะไม่มีการคิดนึกอะไรหรอก เป็นความรู้สึกที่รู้ นะ
ค่ะ
เนี่ยมันมี คำพูดก็ได้ไม่มีก็ได้ให้รู้เท่านั้นเอง แต่คำพูดตรงเนี้ยมัน จะมีคำพูดเป็นเรื่องราวเขาเรียกว่าปัจจุบันรู้เรื่องอ่ะ เป็นปัจจุบันเหมือนกันรู้เรื่อง
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องราวต่างๆอาจจะเป็นเรื่องอดีตก็ได้เรื่องอนาคตก็ได้เรื่องบุญกุศลอะไรก็ได้เนี่ยเป็นการคิดนึกปรุงแต่ง
ค่ะ
แต่ความรู้สึกที่ไม่มีคำพูด อย่างเช่นซักผ้าอยู่แล้วก็เห็นใจมันไป จะไปตากราวไหนจะไปตากตรงไหนตรงไหนมีแดดอะไรเงี้ยความรู้สึกแบบนั้นน่ะ ตรงนี้ไม่มีคำพูดอะไรหรอก
ค่ะ
นะฮะ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกแบบสติสติเขาระลึกได้อย่างนั้นนะ หรือว่าเวลาทำอยู่ใจอ่ะบางทีมันไปอื่น มีคิดนึกปรุงแต่งก็ได้ ไม่คิดนึกก็ได้ นะฮะ ที่อาตมาถามบ่อยๆอ่ะเวลาทำงานเห็นใจไปอื่นไหมเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาจะไปประจำเห็น มันจะเป็นอย่างนี้นะของเขาแล้วมีคำพูดก็ได้
อ๋อ
ไม่มีก็ได้
อ๋อค่ะ แต่ส่วนใหญ่ของโยมมันจะเป็นคำพูดชอบพูดกับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เขาชอบคุย ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาชอบคุยแบบนั้นแหละเป็นคำพูดอย่างนั้นแหละแต่เวลา มีความรู้สึกที่ระลึกรู้ตรงนั้นเขาจะไม่มีคำพูดอะไร เห็นไหม อยากจะเทียบเคียงให้เห็น อย่างตรงนี้นะ
ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันเห็นจิตไปอื่นไหมแล้วไม่มีคำพูดแบบนั้น เห็นไหมฮะ มันจะเห็นใจไปอื่น บางทีทำอยู่อะแล้วก็ใจไปอื่น
ค่ะ
นะไม่มีคำพูดก็ได้ อย่างเงี้ย
ค่ะ
และเห็นแบบมันฟุ้งไปแล้วกลับมา
ค่ะ
นั่นแหละไม่มีคำพูดอะไรหรอก อันนี้คือฟุ้งหรือเผลอไม่มีคำพูด แต่คิดนึกปรุงแต่งเนี่ยมันมีคำพูดอยู่ในใจ
ค่ะ
เห็นไหมมันอยู่ในใจเหมือนกันแต่ว่าไอ้ฟุ้งหรือเผลอเนี่ย มันไม่มีคำพูดอะไร
อืม
มันเหมือนเมื่อกี้มันเผลอไปเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็กลับมา
ค่ะ
พอรู้ว่ากลับมาตรงนั้นน่ะ สติก็มีแล้วนะแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปต่อก็ได้หรือมารู้อาการที่กำลังทำก็ได้กำลังทำความสะอาดปัดฝาดเช็ดถูตรงนี้ก็ได้ เนี่ย แล้วมารู้ตรงนี้ก็ไม่มีคำพูดอีกเหมือนกันมารู้อาการที่กำลังทำเนี่ยสติก็จะมาระลึกรู้ในอาการที่ทำตรงนั้นนะ อย่างเช่นโยมนงนุชกำลังทำอะไรอ่ะฝาดอยู่ นะก็มารู้อาการที่กำลังทำตรงนี้นะตรงนั้นสติก็มีแล้ว
ค่ะ
รู้แบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มีด้วย นะแต่ว่าเขากำลังทำอยู่ และอารมณ์นั้นก็มีอยู่แล้วความรู้สึกก็ไปรู้อารมณ์นั้น เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ของมันสติมันไม่มีคำพูดอะไรหรอก
อืมคำพูด
แม้แต่ที่โยมเคยพูดเรื่องความรู้สึกตัว
ค่ะ
มันเป็นคำพูดใช่ไหมแต่พอเวลามีความรู้สึกตัวตรงเนี้ยมันเหมือนกับเวลามีสติแบบนั้นเหมือนกัน ไม่มีคำพูดเหมือนกันแบบนั้นนะ สติก็จะมาระลึกรู้อยู่ที่กายเนี่ยอย่างตอนเนี้ยโยมนงนุชกำลังทำอะไร เนี่ย
อืม
สติก็จะระลึกอยู่ที่กายที่กำลังยืนนะฮะแต่ถ้าเป็นความรู้สึกตัวก็มารู้สึกตัวในรูปที่ยืนแค่นี้แหละอารมณ์มีอยู่แล้วอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ไม่ได้มีคำพูดอะไรนะ แล้วก็ไม่ได้มีตัวรวมตัวเพ่งอะไร อารมณ์มีแล้วแล้วความรู้สึกตัวก็มารู้อารมณ์นี้อารมณ์นี้คืออะไรอ่ะ รูปที่อยู่กำลังยืน ยืนอยู่ด้วยอาการท่าทางยังไงก็มารู้อย่างนี้เลย เนี่ยไม่มีคำพูดแบบนี้แหละเนี่ยความรู้สึกตัวที่เป็นความเพียรสติสัมปชัญญะนะ ไม่ได้มีคำพูดอย่างที่โยมนุชเคยพูดเคยบอกอย่างนั้นหรอก
อื
ไอ้อย่างนั้นมันรู้อยู่ที่ใจ แต่ตรงเนี้ยใจมารู้อาการที่กำลังยืน เห็นความต่างกันไหม
เห็นค่ะ
เนี่ยจะได้รู้ว่าไอ้ที่เราพูดอยู่ในใจความรู้สึกตัว เนี่ยมันรู้อยู่ในใจ แต่ตัวเนี้ยความรู้สึกตัวมารู้ รูปที่ยืนเนี่ยมันจะมาสองเลย สองคือความรู้สึกตัว แล้วก็รูปที่ยืนอารมณ์ตัวเนี้ยมันจะรู้สองอย่างอย่างนี้แต่ถ้าหากว่านึกอยู่ในใจอ่ะมันมีหนึ่งเดียวอยู่ในใจ
ค่ะ
เห็นความต่างกันใช่ไหม
เห็นค่ะ
เนี่ยก็จะมาเรียนรู้เวลามีสติก็เหมือนกันก็จะมาระลึกรู้ในอาการท่าทางที่ยืน แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรเท่านั้นเองแต่พอมีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวก็จะมารู้รูปที่ยืน อารมณ์อย่างเดียวกัน แต่ความรู้สึกมันต่างกัน
มัน
นะถ้าเห็นความต่างกันตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มหรอกไม่ต้องไปรวมไปเพ่งไปตั้งใจจะดูจะกำหนดอะไรตรงนั้นไม่ต้องมี
อาจารย์มันมาคนละทีเหรอคะสติกับสัมปชัญญะ
มันตอนแรกอ่ะมันยังไม่มีสัมปชัญญะมันก็จะมีสติมาก่อน สติกับความเพียรเนี่ยมาก่อนเนี่ย แต่ถ้ามีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวเขาก็จะมาพร้อมกันเลยความเพียรสติสัมปชัญญะรวมเรียกว่าความรู้สึกตัว
ค่ะ
นะ อารมณ์เหมือนกันเนี่ยอาการท่าทางที่ยืนเหมือนกัน สติก็มารู้อาการท่าทางที่ยืนอย่างเงี้ย แต่พอเวลามีสัมปชัญญะเข้ามาร่วม ความรู้สึกตัวก็มารู้รูปที่ยืน อารมณ์อย่างเดียวกันแต่ความรู้สึกต่างกันตรงนั้นแหละ ถ้าสติเขาจะเลิกรู้ในอาการท่าทางเฉยๆ
ค่ะ
ต้องอย่างเงี้ยมาก่อน และอาการท่าทางอย่างเนี้ยคืออะไร เราเรียนมาแล้วอาการท่าทางอย่างเงี้ยคือรูปที่ยืน แล้วความรู้สึกตัวก็มารู้รูปที่ยืน เนี่ย ฟังดูแล้วง่ายนิดเดียว แต่ตอนทำไม่รู้จะง่ายหรือเปล่า
<laughs> ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลย
แต่เข้าใจแล้วไม่ยากหรอกนะฮะ เนี่ยเวลาฟังอยู่เนี่ยบางทีอ่ะมันไม่ได้ฟังตลอดนะ
ไม่ค่ะมันปึ๊บ
เนี่ยมันก็ไปโน่นไปนี่เสียงมามันก็ไป เห็นไหมเนี่ยบางทีมันรับได้หลายอารมณ์เหมือนตาก็เห็น หูก็ได้ยิน ใจก็รู้เรื่องนะแต่มันรับคนละอารมณ์คนละทวารคนละวิญญาณใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเรียนอภิธรรมมันจะรู้ว่าไอ้ทางตาเนี่ยก็คือจักขุวิญญาณรับรูปอารมณ์
ค่ะ
ทางหูก็โสตวิญญาณรับสัทธารมณ์
ค่ะ
ไอ้ทางใจนี่รับอะไรบ้างอ่ะ
โอ้ยรับหมด
ธรรมารมณ์อย่างเงี้ยแล้วธรรมารมณ์ตัวเนี้ยมัน รับได้ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจรวมอยู่ที่ใจเหมือนกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ย